คลิปหุ่นสุดสยองกับที่มาของชุดที่มันสวมอยู่ จะทำให้คุณกลัวจนต้องร้องไห้ คำเตือนไม่ควรดูคลิปนี้ตอนกลางคืนเด็ดขาด คลิปนี้นะครับมีชื่อว่า I Feel Fantastic เป็นอีกหนึ่งคลิปชื่อดังจาก Dark Web ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันดีว่ามันเป็นแหล่งรวมคลิปแปลกๆโหดๆนั่นเอง โดยที่คลิปนี้เป็นเหมือนกับ MV หรือว่าเพลงแบบทำขึ้นเองง่ายๆ ตอนที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกมาใหม่ๆ หลายๆคนที่ได้รับชมต่างก็รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆกับเพลงนี้แน่ๆ อย่างเช่นเนื้อร้องมีแต่คำว่า I feel fantastic แล้วก็คำว่า hey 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 ที่ร้องด้วยเสียงที่แหลมเล็กราวกับว่าไปผ่านโปรแกรมแปลงเสียงมายังไงอย่างนั้น หรือต่อให้ไม่ต้องมีเพลง แค่ตัว MV ที่มีหุ่นประหลาดๆยืนจ้องกับคนดูซ้ำไปซ้ำมา ก็หลอนใช้ได้แล้ว ความจริงคืออะไรกันแน่ ไขปริศนาพร้อมกัน2 ทุ่มครับหยอกหยอกหยอก <laughs> เฉลยเลยครับ สุดท้ายได้มีคนออกมาเปิดเผยว่า คลิปนี้เป็นของชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาได้แต่งเพลงนี้ขึ้นมาอย่างยากลำบาก แต่ว่าไม่สามารถหาคนมาร้องได้เลย จึงทำการจับหญิงสาวแถวนั้นมา แล้วทำการบังคับให้เธอนั้นร้องเพลงที่เขาแต่ง ตอนแรกเธอก็ไม่ยอม จนต้องใช้กำลังทุบตีเธอ จนสุดท้ายแล้วด้วยความเจ็บสาหัส เธอนั้นร้องเพลงออกมาได้แค่บางคำ แถมยังร้องออกมาด้วยเสียงที่เศร้าเป็นอย่างมาก เจ้าของจึงทำการเอาเสียงที่อัดเอาไว้ ไปเข้าโปรแกรมแปลงเสียง ให้มันพอฟังได้บ้าง หลังจากนั้นชายคนนี้ได้ทำการสังหารหญิงสาวที่เขาจับตัวมา เพื่อเป็นการปิดปากเรื่องราวทั้งหมด แต่ตอนนั้นเขาก็ได้ทำการอัดเสียงของเธอเอาไว้ด้วย ซึ่งคำว่า hey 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 ที่เราได้ยินกันในเพลง ก็เป็นประโยคสุดท้ายที่เธอพูดก่อนที่จะโดนสังหารนั่นเอง และที่โหดที่สุดเลยก็คือ ชายคนนี้ได้ทำการเอาเสื้อผ้าของหญิงสาวที่เขาสังหาร มาสวมใส่ให้กับตุ๊กตาของเขา แล้วทำการอัดวิดีโอ จนได้วิดีโอนี้ขึ้นมา สุดท้ายแล้วนะครับ ได้มีบางช่วงบางตอนของคลิป ที่ทำการตัดภาพออกไปข้างนอก ซึ่งถ้าเราดูแบบไม่ได้คิดอะไรเลย มันก็เป็นแค่ภาพวิวทิวทัศน์ทั่วไป เพราะว่าในคลิปเองก็ไม่ได้บอกว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่ก็มีบางคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าสถานที่นั้นอาจจะเป็นสถานที่ที่เขาใช้ฝังศพหญิงสาวที่เขาสังหาร ก็เป็นได้